กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนานเสือแป้นราชบุรี จอมโจรหนังเหนียว เพชฌฆาตฟันคออย่างไรก็ไม่ขาด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ขอย้อนกลับไปในอดีตที่เมืองราชบุรี ยังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อคือเสือแป้น จอมโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง เรียกว่าทุกคนต้องได้ยินกิตติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรี สมุทรสงคราม แม้แต่เด็กกำลังร้องไห้ หากพูดว่าเสือแป้นมา เด็กหยุดร้องทันที ก่อนที่เสือแป้นยังไม่มาเป็นโจรปล้น ตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้อง วัดช่องลม และได้รับการสักยันต์ ต่อมาเสือแป้นถูกความกดดันหลายอย่าง จึงต้องหันเหมายึดอาชีพเป็นโจร เที่ยวปล้นสะดมชาวบ้าน ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกปราบปราม เคยปะทะกับเสือแป้น แบบประจันบาน เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเสือแป้นหนังเหนียว คือหนังคงกระพัน อาวุธทุกชนิด เจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตราย แม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้นจึงหนีรอดมาได้ทุกครั้ง ในที่สุด ทางการจึงวางแผน โดยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับสมุนเสือแป้น ใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปจับกุมโดยง่าย ลูกสมุนของโจรพอเห็นเงินก้อนใหญ่ก็เกิดความโลภ จึงวางแผนทรยศลูกพี่ เมื่อเสือแป้นนอนหลับอยู่ ลูกน้องใช้ไม้พลองตีจนสลบ เจ้าหน้าที่จึงกลูเข้าจับตัวได้ หลังจากเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาล ได้ตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นการประหารนักโทษ ทางราชการใช้วิธีนำผู้ต้องหามามัดติดกับเสา แล้วเพชฌฆาตจึงลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่า เสือแป้นถูกจับได้ และถูกนำตัวไปตัดศีรษะ ประชาชนนับหมื่น ต่างมุงดูกันล้นหลาม ณ ลานประหาร โดยมีพระยาไกรเพชร รัตนสงคราม สมุหเทศบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้นได้เตรียมมาจากกรุงเทพ คือหมื่นสาหัส เป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ ส่วนนายอ้นเพชฌฆาตเป็นดาบสอง คนรำล่อและเชือด พอได้กำหนดเวลา เจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้น ผูกคอมัดติดกับเสาประหาร ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ ของมารดาและบรรดาญาติพี่น้อง ที่เคยห้ามปรามแต่ไม่เชื่อฟัง พอได้เวลา เสียงปี่กลองก็เริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ร่ายรำหลอกล่อ ไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลอง พอรัวๆ เพชฌฆาตดาบหนึ่ง ก็เงื้อดาบขึ้นสุดแขน ฟันลงไปตรงคอของเสือแป้นทันที แต่ว่าคมมีดไม่สามารถระคายผิวหนังของเสือแป้นได้ แม้แต่ริ้วรอย ก็เหมือนรอยหนามเกี่ยวเท่านั้น สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้มาดูในวันนั้น ดาบหนึ่งฟันไม่เข้า ดาบสองเลยใช้มีดดาบเฉือนทันที แต่ทว่าก็หาระคายผิวไม่ ทั้งๆที่ดาบของเพชฌฆาตเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลังขาดกระจุยมานักต่อนักแล้วเลยต้องเข้าไปกราบเรียนเจ้าคุณทศเห็นจะต้องใช้วิธีอื่นพระยาไกรเพชรรัตนสงครามจึงตัดสินใจนำกระทะมาต้มเมื่อมารดาเห็นเช่นนั้นจึงได้ขันอาสาท่านเจ้าคุณว่าจะช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้เองให้ถอนอาถรรพ์เพราะไม่อยากเห็นลูกชายต้องทนทุกขเวทนา เช่นนั้นเมื่อมารดาเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนอาถรรพ์ ในที่สุดเสือแป้นบอกมารดาให้ตักน้ำมา และตัวเองทำน้ำมนต์ให้มารดาไปรดที่ตัว พร้อมกับเอาน้ำมนต์ลูบที่อักขระยันต์ด้านหลังสามครั้งแล้วก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อไป พอดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้นคอขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูดกระจายไปทั่วสิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นฉายซึ่งเรื่องนี้เป็นที่จดจำกันทั่วไปว่าเสือแป้นหนังเหนียวเพราะหลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้ ตั้งแต่นั้นมานักเลงถิ่นไหนก็เดินทางมาให้หลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้ และถวายตัวเป็นลูกศิษย์ พุทธคุณพระท่านช่วยทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนเลวพุทธคุณพระไม่มีแบ่งชั้นวรรณะมันอยู่ที่กรรมของแต่ละคนและนอกจากตำนานของเสือแป้นแล้วยังมีตำนานอีกบทหนึ่งสำหรับการจากไปของเสือใบหรือนายสะอาดอดีตขุนโจรชื่อดังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเสียชีวิตเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทั้งนี้ญาติได้เตรียมนำศพกลับไปที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรี จะทำพิธีสวดอภิธรรมเจ็ดวันและทำพิธีฌาปนกิจในวันที่สองมิถุนายน อย่างไรก็ดีตำนานอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของอดีตขุนโจรชื่อก้องอย่างเสือใบรวมถึงเสือร่วมรุ่นอย่างเสือมเหสวนและเสือดำที่คนรุ่นก่อนเคยบอกเล่ากิตติศัพท์ให้ฟังมาถ่ายทอดให้เราได้รับรู้กันอีกครั้ง เปิดเรื่องเล่าเสือใบปล้นคนรวยช่วยคนจนจริงหรือ ใบสะอาดดีหรือเสือใบ อดีตขุนโจรสุพรรณที่เลื่องชื่อมีเรื่องเล่าขานมากมายเสือใบนับเป็นโจรร่วมรุ่นสมัยกับเสือดำเสือหวัดเสือฝ้ายและเสือมเหสวน โด่งดังมากในยุคก่อนเพราะทุกครั้งที่ออกปล้นจะแต่งชุดสีดำสวมหมวกดำและปล้นด้วยความสุภาพจนได้รับฉายาว่าสุภาพบุรุษเสือใบ ซึ่งส่วนใหญ่จะปล้นในพื้นที่ภาคกลาง ครั้งหนึ่งเสือใบเคยเล่าถึงวีรกรรมของตนเองว่า สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้ยกทัพมาที่จังหวัดกาญจนบุรี จึงได้ร่วมกับเสือคนอื่นๆ เป็นกองหนุนให้กับกลุ่มเสรีไทย และขบวนการไทยถีบ รบแบบกองโจร รวมถึงการปล้นสินค้าและอาวุธของญี่ปุ่น จากขบวนรถไฟอีกด้วย นอกจากนี้ยังอาสานำอาวุธที่ได้รับจากอเมริกา ไปให้เสือมเหสวน เสือดำ และกองกำลังอาสาอื่นๆด้วย เมื่อรุ่งโรจน์ก็มีร่วงโรย ในเวลาต่อมา ชุมโจรถูกตีแตก เสือใบก็กลายเป็นเสือเพ่น หลบหนีมากบดานในกรุงเทพ เป็นนักเลงคุมลูกน้องก่อเหตุอาชญากรรมเล็กๆน้อยๆ กระทั่งต้องหลบหนีอีกครั้ง ในคราวนี้ได้หนีไปที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างที่หลบหนีจนเหนื่อยล้า พอตื่นขึ้นมาก็ถูกตำรวจรายล้อมไว้แล้ว ซึ่งที่ที่เขาถูกจับไม่ใกล้ไม่ไกล ข้างโรงพักสหัสขันธ์ ซึ่งเจ้าตัวได้ยกสุภาษิตหนีช้างไม่ให้ห่างต้นไม้ หรือภาษาบ้านๆก็คือ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด หลังถูกจับศาลตัดสินประหารชีวิต แต่ก็ได้ลดโทษจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาได้รับการอภัยโทษ เหลือจำคุก ยี่สิบ ปี ระหว่างที่วันเวลาผ่านไป เสือใบก็ได้โอกาสทำความดี ชดใช้ความผิดบ้าง ด้วยการยอมเจ็บตัว เสี่ยงเข้าช่วยผู้คุม ขณะถูกนักโทษคนหนึ่งทำร้าย เขาถูกแทงที่มือซ้ายเป็นแผล เป็นอนุสรณ์แห่งความดี เสือใบถูกจองจำอยู่ประมาณ สิบหก ปีก็พ้นโทษ หลังพ้นพันธนาการ ก็กลับตัวมาเป็นคนดี แม้กระทั่งเนื้อสัตว์ก็ไม่รับประทาน เสือใบยังได้ทิ้งคำสอนให้ลูกหลานที่เกเร รู้ว่าการเป็นโจร เป็นเสือไม่ดี เพราะต้องอยู่แบบหลบซ่อนตัวตลอดเวลา และทรัพย์สินที่ปล้นมาอยู่ได้ไม่นาน จึงอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ อยากได้อะไรก็เก็บหอมรอมริบเอา เดี๋ยววันหนึ่ง เราจะได้สิ่งที่เราต้องการเอง เสือมเหสวน หนังเหนียว ยิงโดนหัวกระสุนเด้งออก เสือมเหสวน หรือชื่อจริงสวนเพรีวงศ์ บ้านเกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีเช่นเดียวกับเสือใบ จุดเริ่มต้นของเส้นทางโจร เริ่มขึ้นเมื่อตอนเขาอายุ ยี่สิบ กว่าๆ บิดาถูกกำนันที่บ้านเกิดฆ่าตาย แถมยังถูกใส่ร้ายว่าได้ฆ่าฟันพ่อตัวเอง เท่านั้นยังไม่พอ ยังถูกไล่ล่าจนต้องหลบหนีไปอยู่ที่อื่น กระทั่งได้เข้าไปร่วมกับเสือฝ้าย จากนั้นได้นำพรรคพวกหลายสิบคนกลับมาแก้แค้น กระทั่งเสือฝ้ายโกรธที่ไปหาเรื่อง จึงได้ออกจากชุมเสือฝ้าย และมาออกปล้นด้วยตัวเอง โดยมีสมัครพรรคพวกกว่า ห้าสิบ คน คำว่ามเหสวนมาจากพระที่เสือชื่อดังห้อยคอไว้ โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยที่ผ่านมาเคยถูกไล่ยิงแต่กระสุนหักเหไปหมด คนทั่วไปเลยเชื่อว่าหนังเหนียวยิงไม่เข้า ซึ่งเรื่องนี้อดีตเสือมเหสวนเคยออกมาโชว์ตัวผ่านรายการช่องหนึ่งพร้อมกับโชว์รอยแผลเป็นที่หัวจากการถูกยิงมาแล้วอดีตเสือมเหสวนบอกสั้นๆว่าครั้งนั้นได้ยิงกับตำรวจระหว่างที่ยิงกันถูกกระสุนเข้าที่หัวแต่กระเด้งออกไป ตอนเกิดสงครามโลกชาวบ้านอดอยากและยากจนมากจึงนำกำลังไปปล้นคนรวยช่วยคนจน มีอยู่ครั้งหนึ่งลูกน้องคนสนิทชื่อเสือฝ้ายคนหนึ่งได้ทำร้ายเจ้าทรัพย์และข่มขืนลูกสาวผมจึงยิงทิ้งซึ่งเมื่อเสือฝ้ายได้รู้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนื่องจากชุมโจรก็มีสัจจะ หากใครละเมิดกฎก็ต้องทำตามกฎ อดีตเสือมเหสวนเล่า เมื่อครั้งผ่านมาเรื่องราวต่างๆมานานหลายสิบปี เสือมเหสวนถูกกล่าวขวัญและเป็นที่น่าหวาดกลัวมากเพราะชื่อเสียงของเขากระฉ่อนไปทั่วทั้งภาคกลาง โจรบางคนเวลาออกปล้นก็อ้างตัวว่าเป็นเสือมเหสวนก็มี อย่างไรก็ดีเสือมเหสวนได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่หลังจากที่ขุนพันธรักษ์ราชเดชได้เข้าเกลี้ยกล่อมและได้ติดคุกนานกว่าสิบปีเนื่องจากไม่มีเจ้าทุกข์ และเมื่อออกจากคุกก็ได้ออกบวชจากนั้นได้มาใช้ชีวิตที่จังหวัดชัยนาทจากนั้นวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนายสวนเพรีวงศ์ในวัยหนึ่งร้อยหนึ่งปี ได้เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพักเลขที่สองร้อยสี่หมู่ห้าตำบลไพรนกยูงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาททั้งนี้นายสันติสุขเพรีวงศ์สมาชิกอบต.ไพรนกยูงลูกชายคนเล็กในวัยห้าสิบปีตอนนั้นบอกว่าพ่อเป็นโรคหัวใจโตและโรคไตเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยครั้งจนกระทั่งเสียชีวิต อดีตเสือดำแคล้วคลาดคงกระพันหายตัวได้ณปัจจุบันสี่เสือในตำนานคือเสือฝ้ายเสือใบเสือมเหสวน เหลือเพียงอีกหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ยังมีชีวิตอยู่คือหลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินาถโรหรืออดีตเสือดำปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีนวลธรรมวิมลเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร โดยหลวงพ่อเสือดำเกิดวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงตอนนี้อายุอานามก็ปาเข้าไปแล้วเก้าสิบเอ็ดปีอดีตเสือดำขึ้นชื่อเรื่องคาถาแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีและหายตัวได้ ก่อนจะออกปล้นทุกครั้งจะประกาศให้ทราบล่วงหน้าเป็นสัปดาห์ ต่อมาได้เผชิญหน้ากับขุนพันมือปราบจอมขมังเวทหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งมีเรื่องเล่าบอกว่า อดีตเสือดำได้พ่ายแพ้และได้ขอบวชกับพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิระวงศ์อธิบดีกรมตำรวจในขณะนั้นจนกระทั่งบัดนี้ขณะที่หลวงพ่อทวีศักดิ์เคยเล่าผ่านรายการทีวีรายการหนึ่งว่า ได้เจอกับขุนพันหลายครั้งจนกระทั่งครั้งสุดท้ายขุนพันได้เดินมากอดคอและถามว่าเป็นศิษย์ใคร เมื่อบอกไปจึงได้รู้ว่าเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน จากนั้นขุนพันธ์ได้เอ่ยปากขอชีวิตลูกน้องหนึ่งคน หลังจากฆ่าแล้วก็นำศพมาเผาและออกข่าวว่าเสือดำตายแล้ว ก็นับว่าตายจริงๆในเส้นทางโจร แต่ก็เกิดในเส้นทางธรรมแทน หลวงพ่อทวีศักดิ์ชุติณทโร ยังบอกอีกว่า ได้ร่ำเรียนวิชาอาคมจากอาจารย์หลายคน คือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก หลวงพ่อคงวัดกระพร้อม และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของสามเสือที่ถูกกล่าวขานมานานนม โดยเฉพาะเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ